ไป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 
รถตั้ง
รถคันนั้นนะเอ๊ะมันใช่ทางไหมเนี่ย จะ
เขาก็ค่อย
ดึงโอ๊ย
ทางเข้าก็ประมาณนี้ค่ะ จะจอดตรงไหนจะแซงพี่แล้วนะ
ซิ่งหน้าดูซิ่งหน้าดูปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ด ตะแรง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  ตึ๊ดตึ๊ดมานี่สิลูก มาเช็คอินหน่อยสิ
พัทยาพาราดอก
ลองมาสำรวจ ไหน B5 อยู่นี่ ไหนลูกคอปเตอร์
เขายังไม่ได้เก็บของ
แสดงว่าคนเพิ่งออก นี่ไงจอย
อ๋อยังไม่ถึงบ่ายสอง
นี่สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้
มีบิกินี่ด้วย แม่จอยมีบิกินี่ด้วย
ปิ่นโตจะใส่บินี่ไงสระว่ายน้ำอยู่นี่จอยโอ้ยเราอยู่ตรงนี้ เนี่ย
จริงๆแล้วนะ
ลื่นไหม นี่คือสระน้ำปิ่นโต ปิ่นโต
หนูชอบที่
โอ้ยบรรยากาศดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วัน
ดังๆลูก
นี้ผมมาอยู่ที่ Pattaya Paradise Beach ซึ่ง เป็น ห้องพักโรงแรม ที่ ผมมาพักที่พัทยาในวันนี้
ตอนนี้บรรยากาศดีมาก
ใช่ลมพัด
บรรยากาศดีนะคะวันนี้
เราพบสระน้ำ1 EA
สระน้ำตรงนี้จะเป็นสระน้ำ แล้วก็ตรงข้างหน้านี้เป็นทะเล เป็นชายหาด ตอนนี้เรากำลังรอเช็คอินอยู่
ห้องเขายังไม่ได้เก็บให้เราเลย ลงไปดูข้างล่างกัน ที่ล้างตัวมีแทบทุกจุดเลย ถือว่าเป็นเรื่องดี
อ่ะไป
อันนี้คืออะไร
เนี่ยลงหาดไงเดินสิ เดินลงหาด
โอ้ยทางมัน ชัน
นี่มันก็ สงบดีนะจอยนะ
ค่ะ แต่คนอื่นเขาก็ไม่มาเล่น
มีเตียงผ้าใบแต่ว่าทรายไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะ
อืม แต่น้ำก็ขึ้นมาถึงอยู่นะพี่
คงเท่านี้แหละ
ครับ
ขอให้แจ้ง
คือผมอยากจะบอกว่า ดูนี่ครับดูนี่ครับ คือผมไม่แนะนำให้ทำอย่างนี้ครับ ไม่ควรทำนะครับ ไม่อย่าทำนะครับ มันคือสิ่งที่ไม่ดีครับ การที่เราทิ้งขยะแค่หนึ่งชิ้นเนี่ยทุกอันอาจจะคิดว่าแค่หนึ่งชิ้นใช่ครับหนึ่งชิ้นหนึ่งขยะหนึ่งชิ้นใช้เวลาโดยเฉลี่ย 50 ปีในการย่อยสลาย ถ้าทุกคนคิดอย่างนี้1 ล้านคน มันก็จะมีขยะ1 ล้านชิ้น ก็คือทุกคนก็นอนกองขยะเลยครับ อัดอีกอัดอีก คือผมอยากจะบอกว่าผมชอบที่นี่มากเลยเพราะว่า คือปกติเวลาผมไป ชะอำ หรือ หัวหินอะไรเงี้ย คือน้ำทะเลอ่ะมันจะเป็นคลื่นเบาๆอ่ะคือมันไม่ชอบอ่ะ มันแบบมันต้องอย่างเงี้ยคือคลื่นมาปุ๊บกระแทกปุ๊บแรงสะใจอ่ะมันเล่นสนุก เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะลงไปว่ามันจะแรงไงมันจะตีขาผมขึ้นมาเลยแล้วมันก็จะเปียกกางเกงผมด้วย เนี่ย คือขาผมมันจุ่มแค่นี้ใช่ไหมแต่คลื่นมันซัดมาถึงเนี่ย เนี่ยผมชอบอย่างเงี้ยผมชอบ ชอบชอบ
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่มีห้องน้ำ
มีไหม ในเนี้ย ในนี้ไม่มีห้องน้ำเหรอ มีสิปิ่นโต มีสิ เปิดสิลูก สไลด์ สไลด์
นี่ห้องน้ำ ว้าว
ห้องน้ำเป็นไง
มันห้องน้ำในฝันหมดเลยทุกคน
ห้องน้ำเจอยังปิ่นโตห้องน้ำอ่ะ
แต่เสียดาย
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
เสียดายที่มันไม่มีกระจกกัน
ห้องน้ำ
I'm so right
ก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ ห้องน้ำเป็นชักโครกอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ล้าง มือแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่อาบน้ำที่อาบน้ำก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะมี หลอดไฟก็เป็นเปลือยๆแบบนี้เลยนะ กว้างอยู่นะห้องน้ำอ่ะ
คน ลูกอม ยากโรงแรมหลายโรงแรมนะครับที่จะมีลูกอมแจกฟรีเขามีให้เราตั้ง3 เม็ด
มีไดร์เป่าผมให้
ครับทุกคนผมจะมาโชว์กินลูกอมฟรี
ทีวี มีตู้เย็นไหมลูกคอปเตอร์
นี่
ฮะ อ๋อมีฟืนให้จุดไฟด้วยนะ
ไม้จริงหรือเปล่าไม้จริง
ก็มี มี กาต้มน้ำ กาต้มน้ำชากาแฟ มีชาให้ด้วยแล้วก็มี ตู้เย็นแล้วก็เป็นเตียง
เนี่ยไง ถ้าแบบคนจะรีบเข้าห้องน้ำถ้ามีคนจะเอาของตู้เย็นอ่ะ ต้องให้เข้าห้องน้ำก่อน มันทับกัน
แม่มายัง
มาแล้วค่ะ เหมือนเขาลืมไว้นั่นเลย
เขาลืมอะไร
ห้องแรกอะลูก
ไหนลืมอะไร
ที่ฉีด
ไม่มีเหรอห้องนู้นไม่มีเหรอเดี๋ยวแจ้งค่ะคอปเตอร์ปีนขึ้นไปทำอะไรลูก
อะไรนะอยู่ในเนี้ย
ที่เช็คไง
กลัวมันหัก
ที่เช็คยังไง
อ๋อ
นี่เอานี่มาด้วย
ขาชวันชินโนจิสึ
สัมภาระเยอะเกิน ที่เมื่อกี้เขามาดูประตูพี่อังอ่ะ
อืมล็อกยากจอยห้องพี่อะ
แต่ล็อกได้แล้วเขาบอก
แต่ล็อกได้แล้ว
แต่เขาก็ไปแล้วนะ
อ่าถอยแล้ว
เขาบอกว่ามีแจ้งมา
มีการปั่นจิ้งหรีดในน้ำไหม เคยไหมแม่เคยไหม
เคย
เนี่ยจะทำให้ดู
เคยรับดูระบำใต้น้ำด้วย
เหรอ เนี่ยเดี๋ยวดูรอบสอง ปั่นจิ้งหรีดว่าทับท่ายังไงวะ
One, two, three.
อย่าหาทำเดี๋ยวตาย หายใจไม่ออก ก็ได้แหละอย่าหาทำ แต่ผมจะทำ
อ่ะเดี๋ยวน้องออกกับพี่
มีเด็กอยากคุย <laughs> มีเด็กอยากคุย
อุ้ย สวยสวยสวยปิ่นปิ่นมาทางนี้บ้างลูก
มีเด็กอยากคุย มันมืดจอย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอาใกล้ๆกันอย่างนี้คือ อ่ะอยู่ตรงกลางอ่ะสองอ่ะน้องต้ามาปิ่นมาอยู่ตรงนี้
ดูดแล้วไม่ค่อยหวาน
เหลือสองลูกสุดท้ายพี่
<laughs> จำเป็นเนาะ
ถึงเวลารับประทานอาหารเย็นครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอาหารอะไรบ้างในแพ็กเกจ นี่เป็นน้ำที่กลั่นมาจากน้ำทะเลนะคะผมได้รับการเอาเกลือออกมาแล้ว
เวอร์เวอร์
อร่อยมาก
บรรยากาศดี บรรยากาศดี ได้กินได้เปล่ายำวุ้นเส้น กินได้ไหมลูกกินได้กินได้โอเค
ต้มยำกุ้งน้ำใส
อันนี้คือห้องห้ากับห้องหกใช่ไหมคะรวมกันใช่ไหมคะอ๋อโอเคขอบคุณค่ะอ๋อจัดให้เซตใหญ่เลย เป็นแบบนี้
เราพอกินไหมเนี่ยจอยพอนะ อ่ะ นี่คืออาหารเย็นที่เราได้รับในแพ็กเกจนะคะ พี่โตกินได้ไหมเนี่ย ได้เอากิน
กินได้
ข้าวก่อน
ตักข้าวเลย
ตัดค่าบริการ
โอ้ย หิวหิวหิว เอาปิ่นแม่ไม่ได้เอาที่ชี้กันอยู่ ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะอ๋อแถมไข่เจียวให้ด้วยขอบคุณค่ะ <laughs>
ดีใจอะสิท่า
ดีใจได้ไข่เจียวเอ้ยคอปเตอร์ พอตอนกลางคืนเปิดไฟมันก็สวยนะจอยเนี่ย นะ กูดพอหิวใช่ปะ โอเค อ่ะจอยตักเลย ปิ่นเอาอะไร
อ๋อวันนี้ไม่มีต้มมีอะไรเลยนะราดไปเลยอ๋อ
เอาประกอบอ่า นี่เป็นข้าวต้มแน่นอน
ไม่กินข้าวเหรอลูก
ข้าวต้ม
อ๋อ กินนี่ข้าวอ่ะไม่กินยังไงเดี๋ยวก็หิวเอาไปนิดนึง
จอยมีขนมปังปิ้งด้วยเอาเปล่า
จ้ะเดี๋ยวก่อนที่ ตักเองตักเอง อยู่กันอยู่ ผมถึงรบ ต้องบอกต้องแบบโอ๊ย
ไปสิเดินลงไปสิ
กินแล้วเหมือนต้มจืดอ่ะ
เป็นต้มจืดเหรอ
เหมือนเป็นต้มจืดนะ
มีถ้วยแบ่งตักใส่ถ้วยแบ่งคอปเตอร์กินได้เลยลูก
ใส่ถ้วย
เอาสิลูก
ต้มจืด
อีกอย่างนึงคืออะไร
เดี๋ยวรอไข่เจียวสักครู่นะครับ
อ่า อันนี้คืออะไรเอ่ย
ยำหอย
ไข่เจียวยิ่ง
ยำเหรอ อ๋อยำหอยโอเคเอาช้อนมาคอปเตอร์ได้ช้อนแล้วลูก
ขอบคุณค่ะ
อืม เรียบร้อย
หอย
อ่ะใครจะเอาเรียบร้อย
ฝั่งนู้นเลยเหรอ โอ๊ยโอ๊ยเช
เยอะเลยน้ำมัน
เขาบอกว่าเด็กอ้วนชอบกินไข่เจียวเป็นเป้าครับ
จริง
จริง
ถ้ามีซอสพริกแซ่บเลย
ขอเขาดิ
ขอได้ด้วย วันนั้นเป็นซอสอะไรนะ
ไม่อร่อย
คือน้ำอ่ะน้ำมันใสสะอาดนะครับผมแต่ว่า ทรายมันหยาบอ่ะคือผมได้แผลที่เท้ามาแล้วอ่ะ ก็ นั่นแหละ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะเราไม่ได้มาเล่นทรายเรามาเล่นน้ำ ก็สรุปว่าค่าใช้จ่าย ทั้งหมด 2,000
ต่อคืน
ต่อคืนนอนได้2คน
ที
อาหารเย็นกับอาหารเช้าฟรี ก็ น้ำทะเลที่ติดอยู่กับตรงห้องพักก็ถือว่าดีมากใสมากคลื่นซัดแรงสะใจมากแล้วก็มีสระว่ายน้ำพนักงานบริการดีมาก คือพนักงานอ่ะยิ้มแย้มแจ่มใสให้ความช่วยเหลือดีพูดจาไพเราะเพราะพริ้งมากๆแล้วก็
อัธยาศัยดีด้วย
เขาแถมไข่เจียวให้ผมด้วย ปรบมือเลย ก็ ถ้า เป็นไปได้ก็อาจจะมา